สวัสดีค่ะ ลูกค้าพี่บีจากร้าน Beauty for Shop แล้วก็ร้าน Virginia Spa นะคะ ลูกค้าเคยสงสัยไหมเวลาซื้อเครื่องมือจากร้านไปเนี่ยอย่างเช่นพวกเครื่องนวดหน้าต่างๆเนี่ยเราจะเอาไปใช้ยังไง ซึ่งคำถามพวกนี้เนี่ยนะคะพี่บีแล้วก็ทีมงานเนี่ยนะคะได้รับคำถามมาทุกวันทุกคน บางคนเนี่ยไม่ได้มีความรู้ว่าเอาเครื่องนวดหน้าไปจะใช้ในขั้นตอนไหนนะคะ เอาอย่างนี้นะคะพี่บีจะจำแนกให้ลูกค้าฟังถึงเครื่องมือหลักๆในการนวดหน้าเอาแบบเบสิกนะ ไม่ต้องซับซ้อน เครื่องมือในการนวดหน้าจริงๆแล้วเนี่ยที่ที่ใช้ในการผลักวิตามินนะคะ มันจะมีอยู่สามเทคโนโลยีนะคะ ง่ายสุดเลยก็คือโฟโน ไอออนโต และเมโสจำง่ายๆนะคะโฟโน ไอออนโต แล้วก็เมโส โฟโนเนี่ยมันจะเป็นคลื่นอัลตราโซนิก มันจะแบบเบาๆ อุ่นๆนะคะ ใช้นวดผลักทั่วไป ส่วนไอออนโตเนี่ยมันก็จะมีความ spark ที่ผิวนิดๆนะคะ แต่มันก็ทำงานได้ดีกว่า แล้วก็ไม่แนะนำสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาสิวนะคะ เพราะว่ามันจะกระตุ้นทำให้การสิวเนี่ยมันเห่อะมากยิ่งขึ้น ส่วนเมโสเนี่ยเมโสเนี่ยจะเป็นซูเปอร์นะคะ ในการผลักตัวยา ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะใช้ใช้เข็มนะคะ ฉีดเข้าไปใต้ผิว แต่ตอนนี้ก็จะมีการใช้เมโส no needle เนี่ยเข้ามาผลักวิตามินให้ได้ลึกมากขึ้น แต่มันก็จะมีข้อเสียคือว่ามันเจ็บนะ มันทำบ่อยไม่ได้เหมือนโฟโน ทีนี้พอลูกค้าเลือกไปแล้วว่า เอ๊ะ อยากจะได้แบบไหน เอาก็แนะนำง่ายๆว่าถ้าเกิดเป็นน้องนักเรียนนักศึกษาผิวบอบบางอะไรพวกนี้ค่ะ ใช้โฟโนนะนะคะ แต่ถ้าผิวแบบหยาบกร้านมากๆนะคะ อยากจะแบบให้เห็นผลไวๆก็ใช้เมโสแทน อืมไอออนโตก็โอเคใช้ได้นะคะ เพียงแต่ว่าอย่าไปเอาเมโสหรือว่าไอออนโตใช้เองนะ เดี๋ยวมันจะช็อตหน้าเอานะคะ ทีนี้ลูกค้าขยับเข้ามาดูข้างในนะคะ ขั้นตอนการทำทรีทเมนต์ผิว ทรีทเมนต์ผิว ขั้นตอนแรกเลยก็คือการ cleansing ก่อนนะคะ cleansing ก่อนเพื่อที่จะเอาสิ่งสกปรกออกไปจากผิว ขั้นตอนที่สองนะคะ เป็นการสครับเพื่อเปิดรูขุมขนนะคะ อันนี้ไม่ทำไม่ได้ เพราะว่าถ้าสิ่งสกปรกไปอุดตันบนรูขุมขน มันจะยิ่งทำให้เวลาเราผลักอะไรเข้าไปเนี่ยมันจะเกิดการอุดตันเนาะสามนี่จะทำหรือไม่ทำก็ได้คือการ facial massage นั่นเองนะคะ ไอ เอ แอล massage นะคะ ขั้นตอนนี้นะคะเพื่อที่จะกระตุ้นการไหลเวียนเลือด วอร์มผิวให้พร้อมสำหรับการทำทรีทเมนต์และก็ขั้นตอนที่สี่เนี่ยก็จะเป็นการใช้เครื่องมือนะคะในการผลักตัวยา ตัวนี้จะสำคัญมาก ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการมาร์กหน้านั่นเองนะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะว่าเราจะนำเอาเครื่องมือนะคะ พวกเมโส ไอออนโต โฟโน นะคะ เข้ามาใช้จนถึงในขั้นตอนนี้ ลูกค้าฟังพี่บีให้ดีนะคะว่าขั้นตอนขั้นตอนที่สี่เนี่ย ถ้าลูกค้าอยากจะทำคอร์สอะไรเนี่ย ลูกค้าทำได้หมดนะ แต่ว่าต้องรู้จักเลือกคุณสมบัติที่เหมาะสมของ solution นะคะ ถ้าเป็นผิวขาวหน้าใส ลูกค้าจะต้องใช้ตัว วิตามินซี arbutin หรือ transamin kojic licorice ซึ่งเป็นกลุ่ม whitening นะคะ อย่าไปใช้ข้ามสายพันธุ์ ถ้าเป็นกลุ่มการ anti-wrinkle การแบบชะลอวัยก็ต้องเป็นกลุ่มคอลลาเจนวิตอีสเต็มเซลล์หรือว่าโบท็อกซ์นะคะ ส่วนสิว สิวจริงๆก็วิซีก็ใช้ได้เพราะว่ามันจะผลัดผลัดเขาเรียกว่ารอยดำรอยแดงออกจากผิว แล้วก็วิตามิน A อะไรพวกนี้ค่ะ ก็เลือกใช้ให้ถูกนะคะ สามตัวนี้ ก็ solution ที่เหมาะที่สุดสำหรับการใช้เครื่องมือผลักก็คือเป็น base gel หรือไม่ก็เซรั่มนะคะ base ครีม base โลชั่นไม่ใช้ เพราะว่าโมเลกุลมันหนักผลักลงไปมันก็เหนื่อยเปล่า แล้วก็ทำให้เครื่องเสียไวด้วยนะคะ นี่ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆที่บีนำมาฝากกันก่อนที่ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อเครื่องมือนะคะ ลองคิดนิดนึงว่าเราจะขายคอร์สอะไร เรามีงบประมาณเท่าไหร่ แล้วก็เราอยากจะได้เครื่องอะไรนั่นเองค่ะ แล้วก็ถ้ามีอะไรนะคะ ก็สอบถามเข้ามาที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ บ๊ายบาย